สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นความรักราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกเดี๋ยวแอดมินดูแล Channel นะคะ จะแนบไว้ให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งผู้อ่านย้ำทุกครั้งเลยว่าเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ได้ แต่ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักที่เป็นประเด็น คนโสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นไล่เรียงกันไปนะ ขอทราบความรักที่เป็นประเด็นราศีพฤษภค่ะ ความรักที่เป็นประเด็นราศีพฤษภ คุณอาจจะตัดสินใจ move on นะ energy ของการยุติการสื่อสารมีค่อนข้างสูง คุณเป็น Knight of Swords ค่ะ การจบเรื่องราวแบบกระทันหันอาจจะมาจากฝั่งคุณก็ได้นะ แล้วมีการเริ่มต้นใหม่ด้วย ตัวใครคนนั้นเป็น The Fool มองดูเหมือนคุณทั้งคู่ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ อืมอืม ค่อนข้างที่เคลียร์และชัดเจนมากคู่ที่เป็นประเด็นคุณทั้งคู่ไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว อาจจะเป็นคุณหรือไม่ก็เขาแต่มองดูเหมือนทั้งคู่นะ เขาก็เป็น King of Swords The Fool Seven of Cups เขามีความรู้สึกว่าหาทางไปต่อไม่ได้ หาทางลงไม่ได้จริงๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ต่างฝ่ายผู้อ่านมองดูว่าต่างฝ่ายน่าจะเห็นด้วยกันมากกว่าว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อไม่ได้เขาเองก็อยู่ในเส้นทางของเขานะคะ Seven of Cups และ The Fool เขาก็ยังอยู่ในช่วงของการที่มีใครหลายๆคนคุยด้วย หรือว่าอาจจะเริ่มต้นมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเขาเอง คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม หรือธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คุณอาจจะบล็อกเขากระทันหันหรือเขาก็ได้นะ คือไม่คุยแล้วยุติ ในเวลานี้คุณมีการ move on ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ก้าวไปค่อนข้างเร็ว มองดูในเวลานี้เหมือนคุณพบเจอคนใหม่เป็นชาวธาตุน้ำแล้วด้วยซ้ำไปนะ ถ้าใครยังไม่ได้เจอก็อาจจะได้เจอเร็วๆนี้ก็ได้ เป็นรักครั้งใหม่ เป็นความรักแบบที่เรียกได้ว่าต้องการสร้างครอบครัวร่วมกันนะนะคะ แต่ทีนี้ความรู้สึกคุณยังคงคิดถึงคนคนนี้อยู่ คุณอาจจะยังมีคำถามในใจว่าทำไมเขาไม่พยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทำไมเขาไม่ติดต่อกลับมา Energy ออกมาบอกว่าเขาเป็น Seven of Cups จริงๆเขาก็คอยดูคุณอยู่นะ แต่เขาไม่รู้จะใช้หนทางยังไง หรือเขายังหาทางออกไม่ได้ว่าถ้ากลับมาแล้วมันไปยังไงต่อ นั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะ take action อะไรใดๆได้เลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ Ace of Wands คุณอาจจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ที่คุณทั้งคู่รู้สึกดีต่อกันนะ รู้สึกว่า คนคนนี้คือคนที่ลงตัวมากๆสำหรับคุณ เต็มไปด้วยความรัก passion หมายถึง ยิ่งคุยกันไปนานวันยิ่งรู้สึกดี อาจจะพบเจอแบบไม่ทันได้ตั้งตัวในเร็วๆนี้ถ้าท่านใดไม่ได้เจอนะคะ อาจจะพบเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือการเดินทางเพื่อนแนะนำให้ได้รู้จักนะ ความรักครั้งนี้บอกเลยว่าถ้า ไปต่อจะสามารถไปได้ถึงขนาดที่เรียกว่ามั่นหมายหรือว่ามีเกณฑ์ว่าอาจจะสร้างครอบครัวคุณอาจจะได้เจอคนคนนี้ผ่านทางงานรื่นเริงเพื่อนคนรอบข้าง แต่นับจากนี้ความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณรักครั้งใหม่เนี่ยมันคือความรักที่มั่นคงและชัดเจนในชีวิตนั่นเอง อาจจะได้พบเจอใครบางคนที่คุณเฝ้าฝันอยากจะได้เจอตรงสเปคตรงใจอะไรประมาณนี้นะคะ มองดูเหมือนคุณ ดูสถานการณ์โดยรวมมากกว่า แต่มองดูแล้วคุณก็ไม่ได้คิดจะกลับไป เขาเองก็ยังไม่รู้จะทำยังไงในความสัมพันธ์ เอาละค่ะ Romance Angel Codependency คุณอาจจะเคยดีลกับชาวราศีมังกร แน่นอนว่าก็อาจจะเป็น Toxic Relationship ด้วยเช่นเดียวกัน แต่มันจบลงแล้วในเวลานี้คุณพร้อมนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะนะในท้ายที่สุดคุณก็จะได้พบกับความรักที่โรแมนติกในแบบที่คุณต้องการตามสไตล์ของคุณนะคะ ได้พบคนที่ตรงสเปค Archangel ค่ะ Trust มีความเชื่ออีกครั้งนะคะ ว่าในท้ายที่สุดคุณมีคนของคุณ เพราะอาจจะย้ำเสมอ นะคนเรามีทางลงทั้งนั้นแหละ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เด็กบางคนที่ใครบางคนบอกเนี่ยเรียนไม่เก่งไม่มีที่ไป ในท้ายที่สุดเขาก็หาทางลงจนเจอชีวิตที่ดีได้นะ อย่างดาราดังๆหลายท่านน่ะ บางท่านก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในแนวที่หวัง แต่ไปสำเร็จทางด้านอื่น ในท้ายที่สุดปลายทางก็คือสำเร็จนั่นแหละนะ เอาล่ะ คุณจะต้องหันหลังกับอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า เครียดอะไรก็ตามที่ทำให้บั่นทอนความรู้สึกของคุณ ต่อเมื่อคุณมีความเชื่อและวางใจในสิ่งต่างๆรอบตัว ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม จังหวะเวลา และการที่คุณพัฒนาตัวตนของคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการด้วย เมื่อคุณวางใจนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระได้ แล้วคุณก็จะได้พบรักครั้งใหม่แบบง่ายๆ บางทีรวดเร็วอย่างที่ไม่คาดฝันเลยก็ว่าได้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนโสดกันบ้างค่ะ คนโสดราศีพฤษภมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เป็นยังไงบ้างนะ ขอทราบความรักคนโสดราศีพฤษภค่ะ คนโสดราศีพฤษภ ขอทราบความรักคนโสด ราศีพฤษภค่ะ ขอทราบความรักคนโสด ราศีพฤษภ คนโสดราศีพฤษภค่ะ Seven of Coins คนโสดคุณมีความสุขมากในช่วงเวลานี้ เรื่องงานเรื่องเงินของคุณดีทีเดียวค่ะ Two of Wands คุณอาจจะได้เจอใครผ่านทางโซเชียลมีเดียนะ แต่คุณก็ยังไม่ได้ซีเรียสมากในความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้มีอะไรที่แตกต่างออกไปจากคนจากคนเดิมๆที่คุณเคยเจอ The Star and the Moon คนโสดในเดือนในเดือนกันยายนนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะมีแค่คนคุย แต่คุณยังไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายในความสัมพันธ์นะคะ คุณยังรู้สึกว่าเรื่องความรักคุณยังขอพักไว้ก่อนนะวอนอบอกว่าคุณอยากที่จะอยู่กับตัวคุณเอง บทสรุปสุดท้ายเนี่ยอ่านให้ฟังเลยก่อนที่จะไปถึงตรงอื่นเนี่ยคือไม่ว่าจะมีใครเข้ามาความต่างเป็นยังไง หรือจะทำให้คุณรู้สึกดีมากแค่ไหน แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ Energy คุณอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเองไปก่อน แต่มีเกณฑ์ว่าการเดินทางนะคะ หรือโซเชียลมีเดียนำพาให้คุณพบเจอใคร อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงทางด้านการสื่อสารมวลชนแบบนี้ก็ได้ แต่ในท้ายที่สุดอ่ะคุณจะคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์พอสมควร และคุณจะพิจารณาดูแล้วว่าถ้าคนคนนี้คุณมีความรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ไม่น่าที่จะตรงใจคุณ มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะยังไม่ตัดสินใจคบหาดูใจกับคนคนนี้ คุณต้องการอะไรใหม่ที่เป็นคนที่ใช่จริงๆนะ เอจี้ออกมาบอกแบบนั้นว่าคุณรอได้ คุณสบายใจกับชีวิตโสดในช่วงเวลานี้ คุณรู้ว่ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ และคุณรอคอยที่จะได้พบเจอสิ่งนั้น เอจี้บอกว่าใช่ค่ะ คุณจะได้เจอแน่ๆ Time Frame ผู้อ่านบอกแล้วว่าอยู่ที่ความพร้อมของคุณ จริงๆมีเข้ามาแต่ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ คุณต้องการอะไรที่ชัดเจนเป็นคนที่ใช่จริงๆเพราะคุณไม่อยากเหนื่อยคุณไม่ต้องการดราม่าอะไรทั้งนั้นอยากที่ใช้เวลาช่วงนี้อยู่กับตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิตคุณอาจจะมีเรื่องที่จะโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องเงินเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งเปลี่ยนธุรกิจใหม่อะไรก็ตามใหม่ๆนะคะที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นน่ะคุณจะมุ่งไปที่ตรงนั้นมากกว่าเรื่องราวของความรักก็ถือว่าเป็นช่วงพักเบรกแต่จริงๆอ่ะมีคนนะช่วงเดือนกันยานะอาจจะมีประมาณว่าไปนั่งทานกาแฟคุยกันแต่ไม่ได้ลึกซึ้งมากไปกว่านั้น นะคุณไม่ได้ปิดกั้นแต่คุณมีความรู้สึกว่าขอพักก่อนช่วงนี้ประมาณนี้ค่ะ โอเค release your ex คุณต้องการเคลียร์ energy คุณให้สุด คุณต้องการเคลียร์เพื่อที่จะให้เรื่องราวที่มันค้างคาอยู่ในหัวของคุณ เพราะ energy the moon ขึ้นนะคะ Ten of Swords บางท่านอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม ถ้าอยู่ๆเพิ่งจบแล้วเริ่มใหม่ เพราะเรื่องราวคนเดิมๆเนี่ยมันยังมีอยู่ มันอาจจะทำให้คุณไม่เต็มที่ในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คุณต้องการรอเวลาอีกสักนิดนึงเพื่อที่จะให้ตัวคุณเองพร้อมในเรื่องของความรู้สึกนะ Archangel ค่ะ Perfect Timing อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ เมื่อถึงช่วงเวลาอันเหมาะสม แล้วเมื่อคุณพร้อมบอกเลยว่าไม่ว่ายังไงคุณก็จะได้เจอคนที่ใช่ของคุณแน่ๆแหละนะ อาจจะเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้ ใครจะไปรู้แต่มองดูว่าคุณไม่รีบนะ คุณโฟกัสไปที่เรื่องเงินก่อนในช่วงเวลานี้ Use loving strength ค่ะ เอจี้ออกมาบอกว่าให้ใช้ความรักเป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตต่อไปและคุณจะได้รับชัยชนะ พลังที่คุณมีพลังความรักที่คุณมีต่อตัวคุณเองที่อยากจะเห็นตัวคุณเองดีขึ้น พลังงานความรักที่มีต่อคนรอบข้างที่คุณอยากจะดูแลคนที่คุณรัก นี่แหละค่ะคือพลังอันสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนคุณ พัฒนาตัวตนของคุณไปสู่ความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรัก เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ มองดูเหมือนคุณไม่รอและไม่รีบนะ เอาจริงๆคนโสด ผู้อ่านภูมิใจในตัวคุณ เอาละ สถานะไม่ชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ ขอทราบสถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะไม่ชัดเจน ราศีพฤษภ สถานะไม่ชัดเจน ราศีพฤษภค่ะ ขอทราบสถานะไม่ชัดเจน ราศี พฤษภ อืม Devil ค่ะ เหมือนคุณจะรู้ว่าคนคนนี้ก็มีคนคุย คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ play girl play boy นิดๆนะนะคะ เหมือนคุณจะรู้แหละนะ คุณรู้สึก toxic มากพอสมควร คุณอาจจะดีลกับคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แล้วก็ยังไม่อยากที่จะเริ่มต้นการมีครอบครัวใหม่ แต่เขายังอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะ ประคองทรงอยู่นะ ในช่วงเวลานี้ แต่คุณอาจจะ say no นะ Ace of Cups ขึ้น อืม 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 Hangman ว่านขอชื่นชมนะ Energy คุณโดดเด่นมากราศีพฤษภ รู้ไหม High Priestess คุณรู้แต่คุณไม่พูด คุณรู้ทุกอย่างแต่คุณไม่พูด มองดูภายนอกเนี่ยเหมือนคนหรือใครอาจจะคิดว่าคุณเครียดกว่าเขา แต่เขาเครียดกว่าคุณ ในช่วงเวลานี้คุณนิ่ง คุณรู้สถานการณ์ตลอดว่าคนที่คุณดีลด้วยอ่ะ play เล่นเกมตลอดเวลานะ อาจจะเป็นคนชอบนอนกับคนนั้นคนนี้ด้วยก็เป็นไปได้ ถ้าเขาเป็นชาวต่างชาตินะ ที่นี่หรือหรือชาวไทยก็ตามแต่ถ้าคนที่ชอบเล่นเกมเนี่ยเขาจะสนุกกับเกมตรงนี้มากนะ อาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาก่อนค่ะ แล้วก็เกิดมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร ยังไม่อยากที่จะมีครอบครัวกับใครในช่วงเวลานี้ หรือคนรอบข้างของเขามีอิทธิพลต่อความชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือเขาอาจจะมีใครอยู่ข้างๆ ตัวคุณก็น่าจะรู้ คุณนิ่งเงียบแล้วค่อยๆถอยห่างออกมา เรียกว่า classic style ทีเดียว ค่อยๆเงียบ ค่อยๆห่าง เปลี่ยนไปทำนู่นทำนี่ หันกลับมาดูแลความรู้สึกตัวเอง รอคอยให้เรื่องราวทุกอย่างมันผ่านพ้นไป คุณจะไม่ออกไปนอกประตูนั้น เพราะคุณรู้ว่าเขาจะทิ้งคุณไว้กลางทางแน่ๆ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะรอคนคนนี้หรือเลือกคนคนนี้เข้ามาในชีวิต ดังนั้นคุณตัดสินใจแน่นอนว่าคุณจะหันหลังให้กับสิ่งเหล่านี้ เพื่อที่รอวันที่พร้อมแล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่ เขาพยายามที่จะมีคุณไว้ในชีวิต แต่ความอีโก้ของ King of Wands เขาจะต้องเป็นฝ่ายให้ฝ่ายตรงข้ามยอมลงให้เขาเสมอ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่า คุณจะไม่ทำ คุณพยายาม balance ความรู้สึกตัวคุณเองมากที่สุด เตรียมความพร้อมมากที่สุด เพื่อที่จะก้าวต่อไป ในท้ายที่สุด ความสัมพันธ์นี้จะถูกยุติลงด้วยความเงียบ Hanged Woman ออกมาบอกว่าคุณจะใช้วิธีเงียบ เพื่อที่จะให้เรื่องราวต่างๆจบลง เพราะคุณรู้ว่าถ้าคุณเงียบเขาก็เงียบนะ The World Circle วังวนเดิมๆที่คุณหวาดกลัว มันจะกลับเข้ามาถ้าคุณยังมีคนคนนี้ไว้นะ ในในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายให้ค่อนข้างเยอะนะ มันไม่มีความลงตัวในความสัมพันธ์เลย แล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ Sneaky อ่ะมีอะไรลับๆล่อๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตัวคุณรู้ค่ะ คุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนผ่านพ้นจากวังวนเดิมๆตรงนี้ เพื่อเริ่มต้นที่ได้พบเจอกับ Two of Cups Soul Soulmate ของคุณ ไม่ใช่ในเวลาเร็วๆนี้ ต่อเมื่อคุณพร้อม คุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่ และคุณจะได้พบ Soulmate ของคุณ เอาละ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไร It is safe for you to love คุณจะได้พบรักครั้งใหม่ รักที่ปลอดภัย รักที่ชัดเจน รักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจที่จะเปิดหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะ Archangel มีอะไรอยากจะบอกคะเอาละ a year from now นับจากนี้อีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณอาจจะได้พบเจอรักแท้ของคุณไม่นานแล้วค่ะ อีกไม่กี่เดือนก็ปีหน้าแล้ว หรือถ้าคุณได้เจอใครมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดี นับจากนี้ไปจนกระทั่งถึงปีหน้านะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามคุณจะต้องเข้มแข็งเอาไว้ มีจุดยืนของคุณและฟังเสียงของพระเจ้าให้ดี เมื่อถึงเวลาที่พร้อมจะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง ที่จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้พบเจอกัน หมายถึงคุณกับ soulmate นั่นเอง เอาละมาถึงคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นค่ะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น ราศีพฤษภนะ ขอทราบความรักคนมีคู่ราศีพฤษภค่ะ ความรักคนมีคู่ราศีพฤษภ ความรักคนมีคู่ราศีพฤษภค่ะ ขอทราบความรักคนมีคู่ราศีพฤษภ Ace of Cups จะได้พบเจอ New Love เป็นชาวธาตุน้ำในเร็วๆนี้นะ ว้าว แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียว อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยค่ะ อาจจะเป็นคนที่เขาคอยดูคุณอยู่ แอบชอบรู้สึกดีกับคุณ เป็นคนรอบข้าง หรือรู้จักคนรอบข้าง เป็นคนใกล้ตัว หรือว่าเพื่อนของคุณแนะนำให้ได้รู้จักคุณไปในงานไหนสักแห่งและคุณได้เจอเขา หรือพบเจอผ่านทางโซเชียลมีเดียแบบไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่คาดคิดประมาณนี้ค่ะ The Hierophant อาจจะเป็นชาวต่างชาติแล้วยังไงต่อ Queen of Swords Energy ธาตุน้ำสูงทีเดียวเอาล่ะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นมองดูว่าคุณทั้งคู่นะคะ เจอกันผ่านทางคนรอบข้าง โซเชียลมีเดียนู่นนี่นั่น แต่ว่าการพูดคุยของคุณเนี่ยมันมันพิเศษตรงที่ว่าคุณทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์ค่อนข้างเร็ว ในเวลานี้สิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจอะนะคะ ก็คือว่าเขาคิดถึงว่าจะทำยังไงที่จะทำให้อนาคตระหว่างคุณกับเขาชัดเจนมากยิ่งขึ้น คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลม ธาตุน้ำ และธาตุไฟได้นะ ในเวลานี้ที่เขานิ่งๆเงียบๆไปอ่ะ เขากำลังคิดถึงเรื่องอนาคตอยู่ และคุณอาจจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะ การ offer love หรือในเวลานี้ถ้าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้คุณรู้สึกยากลำบากสักหน่อย คนคนนี้จะ offer คุณนะ ในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจอะไรบางอย่าง คุณมีความคาดหวังที่คนคนนี้จะสามารถเป็นคู่ชีวิตเป็นผู้นำชีวิตได้ หรืออาจจะสลับกันนะ มีเกณฑ์เหมือนกันค่ะว่าเขาจะพูดคุยเรื่องแต่งงานให้คุณได้รู้ เพราะเขารู้ใจคุณนะ ตัวคุณรอคอยให้เขาเป็นฝ่ายเปิดเผยความรู้สึกในเรื่องอนาคตวันข้างหน้านะ ซึ่งจริงๆผู้อ่านมองดูว่าคุณก็รู้คำตอบอยู่แล้วล่ะ ในท้ายที่สุด Energy ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่จะได้มีเกณฑ์คุยกันในเรื่องสานต่ออนาคตในวันข้างหน้า ในเรื่องของการใช้ชีวิต การอยู่ร่วมกัน การมั่นหมาย เพราะ Energy Celebrate มันคืองานรื่นเริงงานมงคลนะคะ ก็คงอาจจะมีเกณฑ์ได้พูดคุยกันเรื่องงานมงคลนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอกันจากเพื่อน โซเชียลมีเดีย งานรื่นเริงหรืออะไรก็ตามนะ แต่มันพัฒนาความสัมพันธ์เร็วมากนะ Amazing สุดๆ อะไรก็ตามที่คุณเก็บไว้ในใจไม่ได้พูด แต่คนคนนี้รู้นะ จะมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นจากเขาค่ะ เขาจะพูดบางสิ่งบางอย่างที่ในใจคุณคิด ที่ในใจคุณอยากที่จะให้เขาเป็น ที่ในใจคุณอยากที่จะให้เขาทำ เขาจะบอกข่าวดีนี้กับคุณนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อ่านมองดูในเรื่องของอนาคต มองดูว่าคุณคาดหวังเรื่องการแต่งงานค่อนข้างสูง ตัวเขาเองก็เช่นเดียวกัน แต่การแสดงออกแตกต่างกันแค่นั้นเองนะ เรื่องที่ไม่สบายใจน่าที่จะจบลงแล้วล่ะนะ ในท้ายที่สุด Nine of Coins ออกมาบอกว่า อนาคตมีแน่ แต่นับจากนี้คุณทั้งคู่อาจจะต้องทำงานหนักขึ้น ในเรื่องของการสร้างงาน สร้างเงิน สร้างรายได้ เพราะดูเหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องเตรียมพร้อมทางด้าน financial ทางด้านการเงินนะ อาจจะเป็นฝ่ายชายนะ เตรียมทางด้านการเงินเพื่อที่จะได้ offer ชีวิตคู่ในวันที่คุณทั้งคู่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะในช่วงปลายปีนี้ใครจะไปรู้หรือนับจากนี้อีกสามเดือนก็ได้ Romance Angel มีอะไรอยากจะบอก Energy การแต่งงานค่อนข้างสูงมากทีเดียว Children บางท่านเริ่มมีการวางแผนเรื่องการมีบุตรเกิดขึ้น หรือบางท่านอาจจะดีลกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือตัวคุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว อาจจะมีการคุยตกลงเรื่องการดูแลบุตรเกิดขึ้น ตัวเขาทำหน้าที่ของ step father step mother ที่ดี คือเป็นพ่อพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงที่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะอยู่ในใจเขาแล้วเขากังวล คือเขาอยากที่จะดูแลชีวิตคุณให้มันดีที่สุดนะคะ คุณดีลกับคนที่มีความรับผิดชอบมากๆทีเดียวนะ แล้วเขาก็ซีเรียสในความสัมพันธ์ด้วย Energy แต่งงานถึงสามใบทีเดียว หรือบางท่านรอคอยการแต่งงานแต่ยังเดินทางมาพบเจอไม่ได้นะในช่วงนี้ long distance บางท่านนะเรื่องจดทะเบียนอะไรก็คือต้องรอ รอสนามบินนู่นนี่นั่น it's up to you ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะ time frame การพูดคุย วันข้างหน้าอาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องจดทะเบียนก่อน ที่ไทยหรือไปจดที่นู่น รับรองบุตรยังไงอะไรยังไงอะนะคะ อะไรก็ตามที่คุณต้องการอย่าเก็บไว้กับตัว ให้บอกสิ่งที่คุณต้องการเขาจะได้เตรียมรับมือได้ เพราะเรื่องเอกสารถ้าเป็นต่างชาติเนี่ย โอ้ ใช้เวลานานทีเดียวค่ะ เอาละ ขอคำแนะนำค่ะ จาก Angel นะ นับจากนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นให้ก้าวไปข้างหน้า และมองถึงอนาคตวันข้างหน้าว่ามีอะไรที่ต้องเตรียมการบ้าง เตรียมรับความสำเร็จ เตรียมรับชัยชนะ แล้วก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้ด้วยด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างคนสองคนนี่แหละ อย่าลืมนะคะ มีอะไรอย่าเก็บปิดซ่อนอย่าอย่าซ่อนความรู้สึกหรืออย่าเก็บความรู้สึกอย่าเก็บไว้มีอะไรถ้าจะถามถามกันคุยกันให้เข้าใจก่อนที่จะแต่งงานกันนะ เป็นกำลังใจให้ราศีพฤษภนะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ